วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้า ปี ประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง ห้า ปี ห้า ปี Yamaha
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
หลังจากเรื่องราวของเด็กยอดกตัญญูน้องพายุหรือเด็กชายพายุแก้วพรหมอายุ สิบเอ็ด ปีเรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านคลองน้ำคันซึ่งคอยดูแลนางมาลีแก้วพรหมอายุ ห้าสิบ ปีผู้เป็นยายและล้มป่วยเป็นโรคแขนขาอ่อนแรงเดินไม่ได้หยิบจับอะไรไม่มีแรงนอนป่วยติดเตียงอยู่ภายในบ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์มานานกว่า สาม ปีเพียงลำพัง ถูกนำเสนอและถูกแชร์ต่อในโซเชียลจนถึงขณะนี้มีผู้ใจบุญตลอดจนหน่วยงานต่างๆส่งมอบทานน้ำใจไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้และโอนเงินบริจาคช่วยเหลือกันมาเป็นจำนวนมากล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ายอดบริจาคทะลุถึง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทไปแล้วผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนางมาลีแก้วพรหมอายุ ห้าสิบ ปีและเด็กชายพายุแก้วพรหมอายุ สิบเอ็ด ปีที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์พบว่าได้มีผู้ใจบุญจากทั่วสารทิศทยอยส่งทานน้ำใจมาให้อาทิสิ่งของอาหารแห้งขนมและนมโดยเฉพาะแพมเพิร์สมีคนส่งมาให้แล้วประมาณ สิบ กว่าถุงไว้ให้สองยายหลานได้ใช้ในการดำรงชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนอกจากนี้ยังพบว่าในบัญชีธนาคารมีผู้ใจบุญใจกุศลได้โอนเงินช่วยเหลือสองยายหลานกันอย่างท่วมท้นจนถึงปัจจุบันนี้ได้ปิดรับบริจาคแล้วโดยได้ยอดเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทโดยในเบื้องต้นนายสมศักดิ์เกี้ยวเกิดนายอำเภอวังโป่งมอบหมายกับนายวัชรพงศ์ศรีบุญปลัดอำเภอฝ่ายปกครองอำเภอวังโป่งร่วมกับทางอบต.ซับเปิบประชุมหาแนวทางร่วมกันในการวางแผนการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและป้องกันไม่ให้ถูกนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ของผู้ร่วมบริจาคในครั้งนี้ขณะที่นางมาลีแก้วพรหมและน้องพายุหลังจากที่ปิดยอดบริจาคและได้รับสิ่งของแล้วก็ได้กล่าวขอบคุณผู้ใจบุญและขอปิดบัญชีรับบริจาคซึ่งเงินที่ได้ก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องพายุรวมถึงไว้ใช้รักษาตัวเองและปรับปรุงที่อาศัยให้มั่นคงต่อไป
คุณ บริจาคนิดนึง
ขอบคุณค่ะที่บริจาค
ตอนนี้เป็นไง เพียงพอต่อการ
เพียงพอแล้วค่ะ ขอปิดบัญชีเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกๆท่านและตอนนี้ยอดเงินเพียงพอแล้วค่ะขอปิดบัญชีเลยนะคะ
แล้วเงินที่เหลือที่ที่ที่เขาบริจาคมาคุณป้าจะทำมีวางแผนทำยังไงบ้างฮะ
ทำทุนศึกษาให้พายุค่ะ
อืมแล้วก็จะเอาไปรักษาตัวใช่ไหมฮะ
จ้า
แล้วก็ต่อเติมบ้าน
ต่อเติมบ้านค่ะ
อืม
ทุกคน
ขอบคุณทุกคนครับ
ที่ช่วยผมและยาย
ที่ช่วยผมและยาย
มากๆนะครับ
มากๆนะครับ
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย อ่า
หอมแก้มยายหน่อยหอมแก้มยายหน่อยเร็ว
ดีใจท่านยายมือสั่น
อืม
ร้อน
เดี๋ยวผมจะมาประสานอีกครั้งนึง เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตครับ
ครับผม
แล้วจะมาใหม่
ดีด้วยนะครับ
ผมนี้เขาเรียกไปส่งมาให้
เดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้เอง
อย่างที่ว่าเงินเข้าเงินบริจาคอะไรนะคะ
นางภัทรพรบุญอาบเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเกษตรกรหลักสูตรการขับเคลื่อนภาคการเกษตรตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่กระบวนการเรียนรู้ครั้งที่หนึ่งหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาเกษตรทฤษฎีใหม่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ แปลงเกษตรกรนายธีรพลเรืองโรจน์ ตำบลตะเบาะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นางภัทรพรบุญอาบเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์บรรยายพิเศษถึงที่มาวัตถุประสงค์เป้าหมายโครงการและแนวการขับเคลื่อนการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการพัฒนาเกษตรทฤษฎีใหม่เพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำสำหรับทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ทั้งในส่วนของกิจกรรมหลักและกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องตลอดทั้งปีเพื่อฟื้นฟูภาคการเกษตรภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมุ่งเน้นเกษตรกรที่มีความตั้งใจเอาใจใส่อย่างจริงจังต่อยอดและเพิ่มรายได้กิจกรรมฝึกอบรมเป็นการบรรยายให้ความรู้จากนายสุพัฒน์ ภมรพิพัฒน์ปราชญ์เกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บรรยายในหัวข้อรูปธรรมของการประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการโดยมีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเบาะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดพร้อมทั้งชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนโครงการและมีเกษตรกรเป้าหมายเข้ารับการฝึกอบรมทั้งหมดจำนวน สิบสอง รายและจ้างงาน หก ราย ที่หอประชุมอำเภอวังโป่งนายสมศักดิ์เกี้ยวเกิดในอำเภอวังโป่งพร้อมด้วยนายสมเกียรติแสงสีดาสาธารณสุขอำเภอวังโป่งนำหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพระสงฆ์ร่วมกันบริจาคโลหิตโดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์โรงพยาบาลเพชรบูรณ์อำเภอวังโป่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังโป่งและโรงพยาบาลวังโป่งออกหน่วยรับบริจาคโลหิตอวัยวะดวงตาและร่างกายซึ่งมีผู้บริจาคในครั้งนี้จำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายได้โลหิตจำนวน สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย ซีซี มีผู้บริจาคดวงตาจำนวนหนึ่งรายบริจาคอวัยวะจำนวนหนึ่งรายและโอกาสนี้เทศบาลตำบลวังโป่งได้ให้การสนับสนุนอาหารมอบให้กับผู้มาบริจาคโลหิตในครั้งนี้อันหนึ่งสำหรับการรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จะหมุนเวียนไปแต่ละอำเภอทุกๆสามเดือนทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์เลือดสำรองในประเทศไทยในขณะนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนื่องจากความจำเป็นต้องใช้เลือดสำรองทั้งการรักษาผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุผู้ป่วยผ่าตัดและแม้กระทั่งผู้ป่วยที่มีอาการแทรกซ้อนจากโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาทำให้ธนาคารเลือดขาดแคลนเลือดแทบทุกหมู่เลือด
วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะยามาฮ่าห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคันห้าปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้า ปี ประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง ห้า ปี ห้า ปี ยามาฮ่า
งั้นโอเคยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวถึงการสร้างเมืองเพชรบูรณ์ในคราวที่เสด็จมาตรวจราชการที่เมืองเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในหนังสือ ความไข้ที่เมืองเพชรบูรณ์ความว่า ตัวเมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองที่มีป้อมปราการสร้างมาแต่โบราณเห็นได้ว่า ตั้งเป็นเมืองหน้าด่านโดยเลือกที่ชัยภูมิ ตรงแนวภูเขาเข้ามาใกล้กับลำน้ำป่าสัก ทางเดินทัพแคบกว่าแห่งอื่น ตั้งเมืองสกัดทางน้ำปราการทั้งสองฟากเอาน้ำป่าสักไว้กลางเมืองเช่นพิษณุโลก สังเกตตามรอยที่ยังปรากฏเห็นได้ว่า สร้างเป็นสองครั้งครั้งแรกสร้างในสมัยกรุงสุโขทัย แนวปราการขนาดยาวด้านละยี่สิบเส้น เดิมเป็นแต่ถมดินปักเสาระเนียดข้างบนมาสร้างใหม่ในที่อันเดียวกันกับเมืองสมัยกรุงศรีอยุธยา ครั้งหนึ่งร่นแนวเข้ามา แต่ทำปราการถือด้วยหินและมีป้อมรายรอบสำหรับสู้ข้าศึก จะยกมาแต่ล้านช้าง ข้างในเมืองมีวัดมหาธาตุกับพระปรางเป็นสิ่งสำคัญอยู่กลางเมือง ฉันได้ไปทำพิธีพุทธบูชาและถวายสังเวยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่วัดมหาธาตุนั้น ที่ในเมืองแต่ก่อน เห็นจะรกเรี้ยว เพิ่งมาถากถางทำถนนหนทางและปลูกเรือนสำหรับราชการต่างๆเมื่อพระยาเพชรรัตน์สงครามเฟื่องขึ้นไปอยู่ไปเห็นเข้าก็คิดถึง ตามหลักฐานทางโบราณคดีที่หลงเหลืออยู่ระบุว่า เพชรบูรณ์เป็นเมืองโบราณ สร้างขึ้นในสองยุคแต่สร้างในที่เดียวกันคนละสมัยกันคือ สมัยแรกในยุคสุโขทัยลักษณะกำแพงเมืองจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างเป็นคันดินและคูน้ำปักเสาระเนียดไว้เป็นแนวบนคันดิน ทั้งนี้เพราะการสู้รบในสมัยนั้นสู้กันโดยใช้อาวุธ แต่เพียงหอกดาบธนูทั่วๆไป แนวคันคูหอรบที่สร้างเป็นเนินดินจึงเพียงพอต่อการสงคราม โดยมีวัดมหาธาตุอยู่ตรงใจกลางเมืองซึ่งโบราณสถานที่เป็นหลักฐานชัดเจนคือ เจดีย์ทรงดอกบัวตูมอันเป็นศิลปะสมัยสุโขทัย ที่หลังโบสถ์วัดมหาธาตุนั่นเอง การสร้างเมืองยุคที่สอง คือช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพราะมีกำแพงเมืองหลายแห่งได้ถูกสร้างขึ้นมาในลักษณะอย่างเดียวกันในสมัยนั้นด้วยในกำแพงเมืองในยุคนี้จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีขนาดเล็กกว่ายุคสุโขทัยมาก ประกอบด้วยป้อมปราการและกำแพงที่ก่อสร้างด้วยอิฐ โดยเฉพาะที่ประตูเมือง จะมีหินทรายประกอบจำนวนมากด้วยสาเหตุที่ต้องสร้างป้อมปราการ และกำแพงเมืองให้แข็งแรงขึ้นนั้น เพราะได้มีการนำปืนไฟเข้ามาใช้ในการศึกสงครามระหว่างกันในภูมิภาคนี้ กำแพงเมืองในยุคที่สองนี้ยังคงมีซากและแนวให้เห็นได้อย่างชัดเจน นั่นคือจะมีป้อมปราการสี่มุมโดยสร้างให้ป้อมทุกแห่งอยู่ล้ำแนวกำแพงออกมาเป็นลักษณะหัวธนู ป้อมทั้งหมด จะก่อด้วยอิฐสูงกว่ากำแพงเมือง ด้านบนปูด้วยอิฐเป็นรูปก้างปลา มีอิฐที่ทำเป็นรูไว้ใช้ปักเสาไม้เพื่อทำหลังคา จากการขุดสำรวจพบว่าการวางรากฐานของป้อมแต่ละแห่ง ได้มีการรองด้วยกรวดและทรายเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้โดยกำแพงไม่ทรุด แนวตัวกำแพงเมืองเป็นอิฐทั้งสี่ด้านมีความยาวพอๆกันคือประมาณด้านละห้าร้อยเมตรเชื่อมต่อป้อมปราการทั้งสี่ป้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยบริเวณช่วงกลางของกำแพงจะมีประตูเมืองทั้งสี่ด้านซึ่งจะสร้างด้วยอิฐปนหินทรายที่ยังเห็นร่องรอยได้ชัดเจนคือ ประตูชุมพลทางทิศตะวันตก บริเวณสี่แยกถนนเพชรรัตน์และยังพบร่องรอยของประตูด้านตะวันออกบริเวณริมถนนข้างวัดประตูดาว ซึ่งได้พบเป็นเศษหินทรายเช่นเดียวกัน ภายในกำแพงเมืองนอกจากจะมีวัดศูนย์กลางคืออยุธยาแล้วยังมีวัดโพเย็นอยู่ตรงแนวประตูเมืองด้านทิศเหนือ ส่วนด้านนอกติดกับกำแพงเมืองก็มีวัดอีกหลายแห่ง คือวัดพระสิงห์ที่มีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ วัดพระเสือที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ วัดพระแก้วที่มีเจดีย์ทรงปรางและวัดประตูดาวที่อยู่ด้านตะวันออกของตัวเมือง